สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ผมเนี่ยนะครับได้เจอกับบุญทรงเพราะว่าผมอยู่ในเรือนจำก่อน โทษของบุญทรงเนี่ยนะครับในศาลฎีกาต้นเนี่ย ได้พิพากษาจำคุก 42 ปี ซึ่งโทษจำคุกเนี่ยเกินกว่าที่เรือนจำพิเศษ นะครับจะคุมขังได้เพราะเรือนจำพิเศษเนี่ย คือหนึ่ง คุมขังระหว่างการพิจารณาคดี และต้องเป็นโทษ ต่ำกว่า 15 ปี แต่ว่าจะต้องมาทำนะครับแรกเข้าทะเบียน ขั้นต้นเนี่ยที่เรือนจำพิเศษก่อน บุญทรงเนี่ยนะครับและคณะไม่ว่าจะเป็นภูมิสารผล และบรรดาข้าราชการตั้งแต่ระดับอธิบดี รองอธิบดีผู้อำนวยการต่างๆและองค์ประกอบอื่นใดนั้น ต่างก็ถูกเอาตัวมาที่แดนหนึ่ง ในเรือนจำพิเศษ ซึ่งเวลาเข้ามาถึงเนี่ยเกินกว่า 3:30 น.ซึ่งผมจะต้องเข้าไปในเรือนนอนแล้ว ผู้ต้องขังเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ กับเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่อยู่กันภายในแดน เพื่อรอรับเนี่ยนะครับผู้ต้องขังที่ถูกเอาตัวมาจากเรือนจำนะครับสองรอบเย็นค่ำเนี่ยนะครับ ก็คือกว่าจะจบเนี่ยก็เกินกว่า 2 ทุ่ม แต่กรณีของบุญทรงก็มาในช่วงเย็นในระหว่างที่เขามานั่งรอนั้นเนี่ย นะครับ เขาก็มีความหวังว่า ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัว เจ้าหน้าที่ของทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับซึ่งเราก็อยู่กันในนั้นเหมือนพี่เหมือนน้องกัน นะครับติดคุก กันแล้วเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติกันอย่างเพื่อนมนุษย์ ก็ได้มาปรึกษาหารือกันว่า หมายของศาลเนี่ยนะครับ ไม่อนุญาตให้ประกันตัว ทั้งที่บุญทรงและคณะต่างก็มีความวาดหวังว่า จะได้ประกันตัว นะครับเขาก็อึดอัดไม่รู้จะบอกอย่างไรเพราะคน ระหว่างการลุ้นและเขาเห็นผลแล้วเนี่ย ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว ผมก็เลยแจ้งบอกว่าผมให้มาบอก นะครับว่าเนี่ยได้รับหมายจากศาลแล้ว ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวเขาก็ถูกเอามาที่ห้อง13แรกเข้า นะครับผมก็โบกมือทักทายบอกพรุ่งนี้ไว้คุยกัน เพราะว่านอนกันคนละห้อง รุ่งเช้าก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน ผมได้ถามบุญทรงว่าคิดอะไร นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไปฟัง และผมก็เข้าล่วงหน้านั้น ไม่ได้นานนัก
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมี พอมีข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์จะต้องไปฟัง ศาลเนี่ยนะครับคดีของผมเนี่ย ซึ่งยกมาสองศาลแล้วเนี่ย ก็นัดอ่านศาลฎีกา ผมนี่ไม่ค่อยเอะใจแต่ว่าก็พอรู้ว่ามันมาเป็นเรื่องเดียวกันท้ายที่สุดก็กลับคำพิพากษาผมก็น้อมรับนะครับคุก1 ปี บุญทรงก็บอกผมว่า เขาตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต เขาได้เล่าแต่เล่าภายวันแรกท่ามกลางความมึนงง จากนะครับคนที่เคยเป็นรัฐมนตรี คนที่มีเสรีภาพอย่างครบถ้วน และก็คิดนะครับไม่ยกหรือรอ แล้วก็เขาไม่อธิบาย มากไปกว่านั้น จนกระทั่งนี่นะครับ อดีตรองนายกท่านหนึ่งท่านก็เข้าเรือนจำเหมือนกันแล้วไปเจอบุญทรงกันที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็พรั่งพรูนะครับว่าวันนั้น มีการนัดแล้วไม่มา มีเรื่องเจ็บปวดมากมาย ผมเนี่ยนะครับได้เจอบุญทรงครั้งที่สองเนี่ย ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ แล้วก็เห็นเนี่ยนะครับว่า ไม่ว่าส่วนผู้ต้องขังที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ย ต่างก็ถูกสั่งเหมือนไม่ให้ความสนใจใดๆทั้งสิ้น น้ำก็นะครับหากินแทบไม่ได้มาโรงพยาบาล ขณะที่นั่งรอหมอก็ ผู้ช่วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งว่า ตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหาทั้งที่ยังไม่ได้พบแพทย์ที และต้องถูกเอาตัวไป สภาพบุญทรงนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็มีความคาดหวังเขาขอเรื่องเดียวในพศนั้นนะครับที่จำกันได้ก็คือว่า ในงานแต่งงานของลูกเนี่ย ช่วยมาเป็นประธานสักหน่อย แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับคำว่านัดแล้วไม่มาเนี่ย ในวันอ่านคำพิพากษา โดยเงื่อนไขทางข้อกฎหมายเรื่องการพักโทษรับโทษมาแล้ว2 ใน 3นะครับเช่นเดียวกับภูมิสารผล ซึ่งได้รับการพักโทษไปก่อนหน้านี้แล้วในเดือนกันยา แล้วก็ ตัวของบุญทรงเองต้องถูกคุมประพฤติในช่วง3 ปีกับ5 เดือน จะต้องติดกำไล แต่อย่างไรก็ตามนั้น ก็ยังดีกว่าที่จะอยู่ในเรือนจำ หรือจะเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ตาม ผมว่านี่นะครับคืนนี้ก็จะเป็นคืนแห่งความอิ่มเอิบคืนหนึ่ง เรื่องราวมากมายนะครับในช่วงหลายปีเพราะมันมีคดีเพิ่ม เข้ามาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายๆอย่างนั้น การให้การกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย คงจะไปไกลกันมาก เพียงแต่ว่านะครับ บุญทรงจะมาพูดในที่สาธารณะหรือไม่ นะครับเรื่องนี้คิดอ่านกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าเงื่อนไข ต่างๆกับห่วงเวลาที่ผันผ่านไปนั้น นะครับเราก็ต้องจับตาดูเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตาม วันนี้เนี่ยนะครับเขาถูกจองจำ7 ปี ซึ่งเนี่ยนะครับชะตากรรมจะแตกต่างไปจากวัฒนาเมืองสุข เพราะวันที่บุญทรงเข้าเรือนจำนั้นยังไม่ได้มีระเบียบ ในเรื่องการจะได้รับพระราชทานอภัยโทษทั่วไป ที่จะต้องติด1 ใน 3หรือ8 ปี นะครับถึงอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเช่นว่าโทษน้อยก็1 ใน
ครับ
3โทษมากก็อย่างน้อย8 ปี
ครับ
จึงจะมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ กรณีของวัฒนาเมืองสุขนั้น ภายในช่วง8 ปีนับตั้งแต่วันเข้าเรือนจำนั้น แม้ว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษเขาก็จะไม่ได้รับ เพราะว่ายังติดคุกไม่ถึง8 ปี นะครับดังนั้นของบุญทรงได้ตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
ที่มีพระราชทานอภัยโทษและก็ได้ตามลำดับ นะครับจึงได้ติดเพียงแค่7 ปี นะครับเหลือโทษนะครับ1 ใน 3เพราะรับมาแล้ว2 ใน 3ก็เข้าคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชะตากรรมก็ขึ้นอยู่กับระเบียบในขณะนั้นๆเช่นบางช่วงเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะครับที่ต้องจองจำ1 ปีก่อนหน้าที่จะเข้าไปเนี่ย นะครับโทษต่ำปีเนี่ยจะได้รับพระราชทานอภัยทั้งหมด มาปีนั้นระเบียบบอกว่าต้องเป็นนักโทษชั้นดี ซึ่งเนี่ยนะครับระเบียบเดิมเนี่ยต้องติดคุกเนี่ยนะครับครบ6 เดือนในวันที่30 มิถุนาหรือครบ6 เดือน ในวันที่30 ธันวา แต่ว่าเนี่ยนะครับเข้าระหว่างคำพิพากษาเดือนกรกฎาเนี่ยเห็นไหม ธันวาก็ไม่ได้ก็มามิถุนาก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
ก็จะครบโทษ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ กรณีของวัฒนาเมืองสุขนั่น นะครับก็ถือว่าเทพกับบุญทรงนั้น บุญทรงโชคดีกว่ามากทั้งที่โทษห่างกัน2 ปีเท่านั้น
อืม
เพราะว่าในอุทธรณ์ฎีกา บุญทรงจากฎีกาต้น42มา48แต่ว่าเนี่ยนะครับของวัฒนาเมืองสุขเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยนะครับผมว่าเกิน8 ปีของบุญทรงก็7 ปีกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ระเบียบในขณะนั้นๆนะครับการรับโทษมันจึงจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าก็ถือว่า เป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่ติดคุกยาวนานมาก ผมไม่รู้ว่าบุญทรงจะตัดสินใจอย่างไร แต่ว่าสิทธิทางการเมือง นะครับการเป็นนักการเมืองก็เหมือนคุณทักษิณ ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่คนอยากจะฟัง นะครับก็คือเรื่องราว ต่างๆนอกเหนือกับการที่ปรากฏในข่าว ปรากฏอยู่ในคดี นะครับแต่ว่า ก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าเขาจะพูดกันอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งเพราะว่าตอนภูมิสารผลออกก็เงียบกริบ
ครับ ครับ
ไม่มีใครรับรู้ และผมก็เชื่อว่าทางเจ้าตัวก็มีความประสงค์เช่นนั้น นะครับบังเอิญว่ากรณีของบุญทรงซึ่งเป็นบุคคลดัง นะครับตอนนี้เข้าใจว่าอยู่ที่เชียงใหม่ไปแล้ว
ครับ
นะครับชีวิตหลังจากนี้ก็เต็มไปด้วยความมึนงง กว่าจะเข้าที่เข้าทาง และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วงการคุมประพฤติเนี่ย ผมเข้าใจการกำหนดบริเวณ เช่นให้อยู่ได้เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าจะเดินทางออกนอกจังหวัด ต้องได้รับการขออนุญาตจากกรมควบคุมประพฤติต่อ นะครับนี่ก็เป็นหลักทั่วไป และก็จะต้องอยู่กับกำไร3 ปีกับ5 เดือน นะครับนี่ก็คือโชคชะตา แบบอย่างของนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งความจริงเนี่ยนะครับ บุญทรงยุทธรู้ดีที่สุดนะครับว่าอะไรเป็นอะไรกับชะตากรรมอันนี้ ผมก็พอที่จะรู้บ้างนะครับเพียงแต่ว่า นะครับทั้งหมดมันเป็นเรื่องคดีความกันไปแล้ว มีคำพิพากษาแต่อย่างไรก็ตามนั้นก็มีบางคนก็ยังลอยนวลอยู่ ไม่ได้รับโทษแบบบุญทรง
ครับ
นะครับแล้วก็ในข่าวคราวที่บุญทรงออกมา จากเรือนจำเนี่ย ข่าวคราวก็คดีเดียวกันตัดสินวันเดียวกัน อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ข่าวว่าจะกลับมาประเทศไทย เพียงแต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหน นะครับจะใช้บ้านแทนเรือนจำ หรือจะใช้ช่องทางอื่นใดก็ตาม ทั้งหมดนั้นนะครับนี่ก็เป็นสัจธรรม คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องหนีออกจากบ้านไป7 ปีกว่านะ บุญทรงก็อยู่ในคุก7 ปีกว่าก็พ้นโทษ ความเป็นจริงคุณยิ่งลักษณ์โทษ5 ปีความจริงก็แป๊บเดียว นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ทั้งขอพระราชทานอภัยเฉพาะราย และก็อภัยทั่วไป นะครับก็ติดเต็มที่ก็ประมาณสัก1 ใน 3นะครับ ที่จะเป็นการเทียบเคียงเพราะว่าถ้าโทษบุญทรงเนี่ยเห็นมาจาก48รับโทษ7 ปีแล้วได้รับการพักโทษ
ครับ
ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเต็มที่เลยนะครับถ้าเป็นบุคคลทั่วไป นะครับถ้ามีการพระราชทานอภัยในช่วงที่พอดีกันนั้น ก็ติดคุกประมาณสักปีครึ่ง นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย กับบรรทัดฐานที่ถูกสร้างไม่ต้องติดคุกสักวัน กลับประเทศไทยอย่างเท่ๆนะครับวันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องร้อนในปปช.กันต่อ นะครับตามข่าวที่ปรากฏในเบื้องต้น